ราศีตุลในช่วงนี้ดาวประจำตัวคุณอยู่จุดลาภและเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับนะจนถึงวันที่ 27 สิงหาคม ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้คุณทำอะไรคุณมักได้ผลประโยชน์ ช่วงนี้คุณจะไปขอความร่วมมือช่วยเหลือกับใครเนี่ยนะครับ ก็มักได้ผลประโยชน์กลับมา หรือคุณจะทำอะไรเนี่ยนะฮะคุณก็จะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้และลาภผลนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับการโฟกัสในเรื่องของช่องทางรายได้เสริม ช่องทางรายได้พิเศษอาจจะเกิดขึ้น หรืออยู่ดีๆบางคนเนี่ยนึกอยากจะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้ ไปจนถึงวันที่ 27 จะมีโชคจากความเป็นความตาย หรือจะมีโชคจากการเสียอะไรบางอย่างไป เช่น สมมุติว่ามันมีอะไรบางอย่างหมด หรืออะไรบางอย่างหายหรือพัง คุณกลับได้ใหม่กลับมา เช่นมันพังได้ซื้อใหม่ นะครับ มันหมดได้ซื้อใหม่ นะครับ มันเสียไปมันได้ของบางอย่างมาทดแทน หรือเสียอะไรบางอย่างได้เงินมา หรือเสียอะไรบางอย่างได้ความรู้สึกดีจากใครบางคนกลับมา คือมันจะมีบางอย่างตอบแทนซึ่งกันและกันกลับมาหมายถึงว่าถ้าสูญเสียอะไรบางอย่างมันมักได้สิ่งบางสิ่งหรือ สิ่งบางอย่างเนี่ยกลับคืนมานะครับ เป็นช่วงดวงชะตาที่ ช่วงนี้เนี่ย คนตายให้โชค ทำบุญอธิษฐานจิตขอพร นะเวลาทำบุญเนี่ยช่วงนี้เนี่ยไปถึงวันที่ 27เนี่ยให้อุทิศกุศลให้กับเทวดา หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็จะได้โชคนำเลขอายุคนตายนะครับ ที่ตายไปแล้วเสียไปแล้วที่เป็นใครก็ได้นะหรือใครถ้ามีการตายของใครในบ้านและแวกบ้านเนี่ยลองเอาไปเสี่ยงดูมีโอกาสถูกมีโชคจากความเป็นความตาย มีโชคจากของเสียหายนะครับ มีโชคจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือทางไกลใครที่เดินทางไกลได้ลาภได้ผลนะครับมีโชคจากคนทางไกลคนต่างถิ่นต่างแดนด้วยก็ได้ ในช่วงนี้เนี่ยดาวพระศุกร์อยู่จุดนี้เนี่ยนะครับ เกิดการอำนวยความสะดวกแน่นอนนะครับ หรือว่ามันจะแปลว่าคุณจะถูกหวยเลขอายุคุณก็ได้นะอายุย่างอายุเต็มพศเกิดเนี่ยอาจจะให้โชคได้ บางคนจะซ่อมบ้านซ่อมรถนะเพราะว่าเสาเล็ง หรือบางคนจะมีเรื่องอึดอัดคับใจจากญาติจากเพื่อนบ้านหรือคนละแวกบ้านเดียวกัน หรือมีปัญหาบางอย่างกับญาติ หรือมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของญาติหรือผู้ใหญ่เพศหญิงหรือคนในครอบครัวเกิดขึ้นได้ด้วย ระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยคนในครอบครัวเจ็บป่วย บางคนเนี่ยนะครับถ้าซ่อมบ้านซ่อมรถแก้ดวงในช่วงนี้หรือมีรายจ่ายกับบ้านกับรถแก้ดวงบางคนจัดการบางอย่างเกี่ยวกับอาณาบริเวณปรับปรุงที่อยู่อาศัยปรับปรุงอาณาบริเวณปรับปรุงตัวบ้านปรับปรุงออฟฟิศ แก้ดวงชะตา บางคนได้จัดการมรดก แต่ว่าถ้าย้ายที่อยู่ก็ได้นะย้ายที่นอนชั่วคราว ที่ไปนอนโรงแรมไปนอนที่อื่นอย่างเงี้ยนะฮะก็ดี อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับ ช่วงพระเสาร์เล็งศุกร์เนี่ยก่อนวันที่27นะอันนี้ไม่ได้ว่าต้องเกิดตอนนี้ก่อนที่27เนี่ยอาจจะมีวันใดวันหนึ่งที่คุณจะต้องมีเรื่องให้ผะอืดผะอมเรื่องเงินหรือความรัก จะเกิดขึ้นเพราะดาวคู่นี้จะตุ้นให้เกิดเรื่องผะอืดผะอมขมขื่น ในไม่เรื่องเงินก็เรื่องความรักอะนะครับหรือกับคนในครอบครัวก็ได้ความรักอย่างนี้มันไม่ใช่แค่หนุ่มสาวนะ มันเป็นคนในครอบครัวเป็นกับใครก็ได้นะครับจะเกิดเรื่องผะอืดผะอมขมขื่นเกิดขึ้นได้บ้าง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเสาร์จตุโกณกับอังคารอยู่รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะ ระวังการปะทะกับเพศตรงข้ามกับแฟนกับคนรัก นะครับหรือมันแปลว่าแฟนคุณจะเจ็บป่วยหรือแฟนคุณจะเดินทางไกลไม่ฉะนั้นจะทะเลาะกัน แฟนคุณจะมีเรื่องปกปิดคุณนะฮะหรือแม้กระทั่งคุณมีเรื่องปกปิดแฟนนะฮะมีเรื่องแบบคาดไม่ถึงนะครับที่จะมีปัญหากับแฟน แต่มันมีลุ้นนะในเดือนนี้ก่อนวันที่26เนี่ยได้เงินแปลกๆได้เงินแบบคาดไม่ถึงได้เงินแบบเกินคาดคิด ได้เงินแบบพิสดาร นะได้เงินแบบจากช่องทางที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ นะครับเงินแบบจากที่มาแบบแปลกๆใครที่มีธุรกิจออนไลน์นำเข้าส่งออกต่างประเทศกลับได้เงินนะฮะกลับมานะฮะแบบนึกไม่ถึงเลยทีเดียวด้วย จะได้ใช้เงินไปกับการซื้อยา การเดินทางไกล บางคนได้ใช้เงินไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองหรือคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวก็ได้ระวังปวดกระดูกข้อต่อลำไส้ภูมิแพ้โรคเครียดเกิดขึ้นได้บ้างหรืออาหารเป็นพิษท้องร่วงท้องเสีย เกิดขึ้นได้ด้วย ในช่วงนี้นะครับระวังปะทะกับต่างเพศที่ไม่ใช่แฟนก็ได้ด้วย ในดวงดาวเนี่ยนะครับพยายามเดินทางไกลร่วมกับแฟนใครมีแฟน ไม่เช่นนั้นทะเลาะกันได้นะ หรือแฟนเจ็บป่วยได้ จะได้เจอญาติเก่าหรือได้ไปในที่คุ้นเคยไปที่เก่าๆอาจจะได้เดินทางไกลด้วย นะครับช่วงนี้เนี่ยดาวอาทิตย์เคลื่อนในเรือนกรรมะ ใครตกงานลองไปหางานดูนะน่าจะได้งาน ได้ลาภเป็นงานนะครับ หรือถ้าใครทำงานอยู่ ได้เสนอผลงานหรือได้ทำอะไรเกี่ยวกับงานแล้วนำไปโชว์เนี่ย จะมีชื่อเสียงมากขึ้นจะมีความสำเร็จมากขึ้นจะได้ลาภจากผลงานได้ลาภจากการกระทำนะที่ดำเนินไปลงทุนระยะสั้นๆนับจากนี้ไปดี ถ้ามีการเก็งกำไรอะไรบางอย่างระยะสั้นในช่วงนี้คือได้ลาภจากการกระทำของเรา หลังวันที่17เนี่ยคือจริงๆเนี่ย เหมาะบุกเบิกงานใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่วันเนี้ย ที่ผมทายเนี่ย เหมาะบุกเบิกงานเหมาะสร้างโปรเจกต์ ที่ไม่ต้องลงทุนเยอะๆนะฮะในช่วงนี้เพราะว่าอาทิตย์ผ่านเรือนงานเป็นมหาจักรเขาบอกอสุรินมกรนี้โดยหมายเนี่ยครูพิจิกบรรยายบอกแจ้งกรกฎระวิทายภูลเพิ่มผลนาอริให้คุณแจ้งกับร้ายกายดี ในช่วงนี้นะฮะจะมีชื่อเสียงในวงงานในวงการหรือสิ่งที่ทำได้สำหรับใครที่ทำงานระบบราชการยิ่งดีในช่วงนี้ ใครที่เดินติดต่องานในที่ลับติดต่อระบบราชการก็มีความสำเร็จหรือการดีลงานลับๆต่างๆมีความสำเร็จติดต่อต่างประเทศมีความสำเร็จช่วงนี้การคบคนไกลถิ่นไกลบ้านหรือ connection ที่ทางไกลนะครับที่ไม่ใช่บ้านเดียวกันจะยิ่งดี การมีเพื่อนต่างชาติต่างภาษาหรือมีเพื่อนที่มีตำหนิเป็นแม่ไม้พ่อไม้จะดี ระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับที่อยู่ใกล้ตัวที่สนิทกันมากๆด้วย แต่ในดวงดาวเนี่ยมันจะมีว่าการทำงานนอกออฟฟิศการดีลงานแบบลับๆนะการทำงานที่ไม่เป็นพิธีการพิธีรีตองมากนักกับเกิดคุณ บางคนย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานย้ายที่นั่งทำงานปรับโต๊ะปรับทางใหม่ก็จะดีในช่วงนี้ จะมีการเดินเอกสารทางการงานที่มากขึ้นนะครับ จะเกิดขึ้นด้วยหลังวันที่17ไป1เดือนดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีนะเกษตราอาทิตย์สถิตสิงห์เนี่ยปัญญายิ่งยศถาจะหาไหนเนี่ย ทั้งรูปงามนามดีศรีวิไลเนี่ยจะมีชัยแก่ศัตรูในหมู่พานตั้งแต่17สิงหาไปจนถึงกลางเดือนกันยาเนี่ย เลขบ้านเลขรถเลขอายุแม่จะให้โชคหรือคุณจะถูกหวยก็ได้คุณจะมีช่องทางรายได้เพิ่มช่องทางรายได้พิเศษ คุณจะได้รับการอำนวยความสะดวกจากคนใกล้ตัว มากเป็นพิเศษบางคนได้ทองคำได้เครื่องประดับได้ผ้าแพรนะครับได้ของสวยงามนะครับได้แว่นตาได้นาฬิกาได้ของหรูหราแนะนำดูกับลูกศิษย์ก็ได้นะเดี๋ยวเขาสุ่มให้ดูแต่ว่าเขาไม่ได้เจาะรายเดือนให้เขาจะดูพื้นดวงแล้วก็ดูภาพรวม1ปี เพราะว่าถ้าดูรายเดือนนะมันคงไม่จบเป็นนะดูแบบเน้นๆให้เนี่ยเขาส่งคลิปเสียงให้คนนี้บอกแม่นมากค่ะตรงหลายเหตุการณ์เลยเนี่ยใดที่แบบได้วัตถุมงคลนะครับจริงๆเนี่ยวัตถุมงคลมันมีหลายอย่างนะครับในที่นี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะคือมันมี ผู้หญิงท่านหนึ่งนะเขาทำงานอยู่ต่างประเทศ นะครับเป็นงานประจำมา12ปีโดยประมาณดูดวงกับผมมาหลายปีแล้วแหละ ทีนี้เนี่ยเขาเคยฝัน ว่าผมเนี่ยเขียนยันให้เขาเป็นรูปพญาหงส์ เขาก็เลยขอร้องแอดมินมา ให้ผมเขียนให้แล้วผมก็เขียนให้เขานะนานแล้วแหละ ทีนี้เนี่ยเขามาให้ผมเขียนยันให้กับสามีเขาเพิ่มเพราะว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลง นะเขาได้ทั้ง รายได้เพิ่มนะครับได้ทั้งหลักทรัพย์เพิ่มนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากงานประจำเป็นธุรกิจส่วนตัว นะครับก็คือชีวิตเขามันสูงขึ้นนะครับ เขาก็เลย มาให้ผมเขียนยันให้เนี่ยเขาไลน์มาบอก เนี่ยล่าสุดนะแอดมินเนี่ยหนูลุงนะคะที่เคยขอให้อาจารย์เขียนยันพญาหงส์อุ้มดวงเมื่อก่อน เมื่อต้นปีก่อนแล้วก็เคยดูดวงกับอาจารย์มา2ปีแล้วอาจารย์ทำนายแม่นมากได้ธุรกิจทำที่ต่างประเทศ2ธุรกิจและคำทำนายหลายข้อเกิดขึ้น 80% แอดจำพี่ได้ไหมพี่ไลน์บอกว่าพี่อยากให้อาจารย์เขียนยันรูปหงทองพอดีพี่แปลก ฝันแปลกๆเนี่ยว่าอาจารย์เขียนยันรูปนกให้เลยอยากได้มากพอดีพี่จะมาจองทำยันหงให้สามี ตั้งแต่ได้ยัน หงพี่มีรายได้มีธุรกิจสร้างรายได้เดือนละ2 ล้านนะฮะและรู้สึกดีขึ้นเลยอยากได้ให้สามีอีก1ผืนก็เป็นความเชื่อเขานะ อันนี้ผมจะเอาให้ดูอันนี้เขาฝากเก็บไว้จริงๆเขาจะให้ส่งไปนั่นแหละแต่ว่าเขาจะกลับไทยก็เลยแค่เก็บไว้ก่อนวันไหนเขาถึงเขาจะให้ส่งไปที่บ้านญาติ อันนี้เป็นยัน พญาหงส์นะครับสะสมบารมีอุ้มดวงชะตาเป็นยันเฉพาะบุคคล นะครับด้านบนเนี่ยเป็นรูปพญาหงส์พร้อมกับอักขระยันโบราณนะครับผมฝันว่าผมได้วาดรูปเป็นยันเป็นอักขระโบราณเป็นรูปพญาหงส์ ในช่วงไล่เลี่ยกับเขาอะนะครับคือมันแปลกมากผมก็เลยต้องเขียนให้เขา อันนี้ผมเป็นคนมีเซนส์มากนะด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นดวงชะตาเขาอันนี้เป็นของสามีเขานะ อันนี้เนี่ยเป็นยันที่จะต้องใช้ฤกษ์ชั้นสูงมากยันพญาหงส์ ก็คือต้องหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าที่ดีที่สามารถชุมนุมเทวดามาทั้งหมด32ทิศโบราณนะครับนะจากหลักวิชาโหราศาสตร์นะครับ อันนี้ผมก็หาฤกษ์แล้วก็เขียนให้ทันฤกษ์ด้วยนะครับหาฤกษ์จากดวงชะตาด้วยมันมีความเชื่อว่า ชีวิตจะสูงส่งขึ้น นะดังหงส์เพราะว่ามันเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาหงส์ซึ่งมีในชาดกมีถึงประมาณ7พระชาติไม่ว่าจะเป็นสุวรรณหงส์อย่างเงี้ยนะครับอุลุกะชาดก หังสชาดก นะก็มีหลายชาตินะครับ